ธีรัตน์เดินกลับมาถึงหมู่บ้านในยามเช้า สีหน้าเรียบนิ่ง ร่างกายดูไม่ต่างจากเดิมนัก แต่มีบางอย่างในแววตาที่เปลี่ยนไป ลึกขึ้น หนักขึ้น และนิ่งเกินคนธรรมดา ทีมงานหลายคนเข้ามาทัก บางคนบ่นแกมเป็นห่วงเรื่องที่เขาหายไปข้ามคืน พี่ต้นโปรดิวกำลังไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมออกค้นหา ขอโทษนะครับที่ทำให้เป็นห่วง ไม่มีใครคัดค้านแม้จะรู้สึกว่าเรื่องราวมันไม่ชอบมาพากลก็ตาม2 วันต่อมา การถ่ายทำสิ้นสุด ทีมงานขนของขึ้นรถตู้ ธีรัตน์บอกลาทุกคนหน้าหมู่บ้าน ธีรัตน์แจ้งกับทีมว่าจะไม่กลับกรุงเทพไปพร้อมทีมงาน เขาขอแยกตัวไปศรีสะเกษต่อ โดยอ้างว่าอยากเยี่ยมผู้ใหญ่เก่า แต่ในใจลึกๆ เขามุ่งหน้าไปด้วยความกระหายคำตอบ เหตุการณ์คืนนั้นยังตรึงในหัวใจ เสียงหมอธรรมยังดังในความทรงจำ ผมไม่กลับกรุงเทพพร้อมทุกคนนะครับ ขอแวะศรีสะเกษก่อน จะไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่เคยรู้จักไว้ ไม่มีใครถามมากกว่านั้น มีเพียงคำอวยพรกับสายตาแปลกใจ รถสองแถวเก่าๆพาเขาเข้าสู่อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษท้องฟ้าหลัวแดด เสียงลมผ่านใบไม้ กลายเป็นเสียงครวญของคนแปลกหน้าในหู บ้านหมอธรรมอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ห่างตัวอำเภอไปหลายกิโล ถนนลุกรัง ผ่านทุ่งข้าวสลับป่าไผ่ธีรัตน์จำได้ทุกโค้งทุกจุดที่เคยมา แต่พอมาถึงหน้าบ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ทุกอย่างเงียบสนิทกว่าครั้งไหน หน้าบ้านมีชายวัยกลางคนใส่เสื้อขาวนั่งอยู่ใต้ถุน พอธีรัตน์เอ่ยชื่อหมอธรรม ก็ถอนหายใจยาว ไอคือธีรัตน์บ่ชายหนุ่มผิวคล้ำ ผมสั้น ดวงตาแข็งกร้าว แต่ฝืนยิ้มออกมา เขาแนะนำตัวว่าอั้น เป็นศิษย์ใกล้ชิดของหมอธรรม อาจารย์เสียไปตั้งแต่เดือนอ้ายแล้ว แต่ท่านฮู้ว่าอ้ายสิได้มา เลยฝากของไว้ให้ ธีรัตน์ตกใจ แต่ไม่แสดงออก เขาขอบคุณแล้วยกมือไหว้ แล้วอั้นก็เชื้อเชิญให้เข้าไปพักในบ้าน เขามากินข้าวก่อนเด้ออ้ายบ่มีหยังดอก อาจารย์ฮักอ้ายปานลูกแท้ๆข้อยก็ดีใจนำ ชายคนนั้นยื่นถุงผ้าเล็กๆให้ ก่อนเสีย แกบอกว่า ถ้าอ้ายธีรัตน์มาหา ให้ฝากของนี่ไว้ให้บ่ต้องถามว่าฮู้ได้จังใดธีรัตน์รับไว้ เปิดดูข้างใน มีตะกรุด3ดอก แต่ละดอกห่อผ้าแดงขนาดเล็ก ยาวเท่านิ้วชี้ มีกลิ่นหอมของว่านจางๆแผ่ซ่านออกมา ชายผู้นั้นเสริมเบาๆ แกว่าของในสิเฮ็ดให้เอาตัวรอดได้ในทีที่คนธรรมดาเข้าไปบ่ได้ ธีรัตน์พยักหน้าเงียบๆ ภายในครัวไม้ กลิ่นลาบเป็ดโชยหอมผสมกับกลิ่นเครื่องเทศเผ็ดร้อน แกงเห็ดป่าเดือดปุดอยู่ในหม้อดินเผา และน้ำดื่มสีใสในคันอลูมิเนียมถูกยกมาวางข้างจาน กินเลยเด้ออ้าย ของป่านี่ข้อยหาเก็บเอง ธีรัตน์นั่งลงเงียบขรึม เขาตักลาบขึ้นมากินพร้อมข้าวเหนียว กลิ่นหอมรสจัดจ้านชวนเจริญอาหาร จากนั้นก็ตักแกงเห็ดขึ้นมา มีกลิ่นขมๆปะปนอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ชัดเจนพอจะปฏิเสธ รสชาติเหมือนมีรากไม้ เขาคิดในใจ แต่ก็ยังกินต่ออีก2-3 คำ ไม่ถึงนาทีต่อมา เสียงหัวใจเริ่มเต้นถี่ หายใจขัด ช่องปากขมเหมือนอมโลหะ ลำคอเหมือนถูกบีบรัดจากข้างใน มือไม้เริ่มสั่น ใบหน้าซีดเผือด ร่างทั้งร่างร้อนวูบวาบ แล้วเย็นยะเยือกในวินาทีถัดมา ยาสั่ง เสียงเบารอดไรฟันปนตระหนก ธีรัตน์ทรุดลง มือคว้านขันน้ำแทบไม่ทัน ขณะนั้น เสียงหนึ่งแว่วในหัว วิชารักษา ท่องมันไว้108จบ ถ้าเองจำได้ก็ถือว่ามีวาสนาจะได้ ธีรัตน์กัดฟัน ฝืนตัวขึ้น มือซ้ายแนบกลางอก มือขวาคว้านคันน้ำ ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ แต่ริมฝีปากเขาคลอนเบาๆ นะมะพะทะวิปัสสีมหาเถโร แม้เสียงแหบพร่าจนเหมือนอ้อนวอน จบคำคาถา เขาดื่มน้ำรวดเดียวจนหมด ทันใดนั้น ธีรัตน์โกงคออาเจียนออกมาอย่างรุนแรง สิ่งที่ไหลออกมามีทั้งน้ำสีดำคล้ำ เหนียวข้นเหมือนยางไม้เน่า ตามด้วยก้อนเส้นผมยาวหยิกพันกัน เหมือนถูกเคี้ยวอยู่ในท้อง มีกลิ่นสาบแรงจนทำให้เขาน้ำตาไหล ธีรัตน์ทรุดลงบนพื้น ใบหน้าแดงก่ำ เหงื่อชุ่มตัว แต่ลมหายใจเริ่มกลับมา ลำคอโล่งขึ้น ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง หลุดออกมาจากร่างกาย เสียงฝีเท้ากระทืบลงพื้น อั้นยืนอยู่ที่ขอบครัว มือหนึ่งกำมีดปลายแหลมยาวประมาณ 1 ศอก ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความกลัวผสมกัน มึง มึงกลืนมันลงไปแล้วแท้ๆ ยังรอดมาได้อีกเหรอ ข้อยเฝ้าอาจารย์มาตั้งแต่ยังบ่รู้หนังสือ แต่สุดท้ายของดี ท่านกลับฝากไว้ให้คนที่เพิ่งมาไม่กี่มื้อ ธีรัตน์เงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงก่ำรอมพิษ แต่แววตาแน่วแน่ มือเขายังแตะรอยสักรูปควายที่กลางแบะกลางหลัง เสียงแผ่วเบา แต่ชัดเจนเหมือนคมมีด ข้ายังไม่ได้ขอบคุณเอ็งเลย ที่ทำให้ข้าจำวิชารักษาได้ขึ้นใจ อั้นคำราม กระโจนพร้อมมีดในมือ ธีรัตน์หลับตาแน่น บริกรรมอีกบทคาถา เป็นวิชาต่อสู้ที่หมอธรรมเคยสอนเช่นกัน เขาแนบสองฝ่ามือเข้าหากันกลางอก เสียงร้องของวัวต่ำๆ ดังแว่วมาจากด้านหลัง พร้อมแรงกระแทกที่เหมือนกำแพงลมแข็งๆ ปะทะร่างอั้นกลางลำตัว จนเขาปลิวกระแทกขื่อไม้ เสียงดังลั่น อั้นลงไปนอนแน่งนิ่ง มีดหล่นจากมือ หายใจรวยริน ธีรัตน์ค่อยๆ ทรุดตัวก้มเก็บห่อตะกรุด แล้วรีบเดินออกจากบ้านทันที